อ่า
ผู้เล่นสามสองสี่ถูกกำจัด
ที่นี่ไม่ต้องใช้เน็ตแล้วละครับ แค่กดดาวน์โหลดก็พอแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาจะมาสอนนะครับ วิธีดู YouTube นะครับ ทีนี้ ที่นี่ไม่ต้องใช้เน็ตนะครับ ทีนี้ ค้นหา ขอค้นหาก่อนนะครับ เราขอขอเป็นหนังสควิดเกมละกันนะครับ โอเคครับ ขอปิดนะกันนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ มันมีภาพติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ โอเคครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ เราให้ดูก่อนตอนตั้งค่านะครับ ทีนี้กดที่ดาวน์โหลดครับ นี่จะเลือกเป็นมีเนียม สามร้อยหกสิบ พี นะครับ ใครใช้ Wi-Fi ก็เปิดแบบนี้นะครับ เราให้ดูอันเพลงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาเขาเนี่ยเพลงติดลิขสิทธิ์เนี่ย มันไม่สั่ง เขาไม่ให้สั่งดาวน์โหลดเพลงใน YouTube ไปนะครับ ต่อไปหาในเว็บไซต์โหลดเพลงมาเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวปิด เดี๋ยวปิดเน็ตให้ดู เดี๋ยวปิดเน็ตให้ดูนะครับ
มันทำ YouTube เลยมันทำช่อง YouTube มันเนี่ย
อืม โอเคนะ
มันเก่งแล้วเว้ย
อ่ะ
ผู้เล่นสามสองสี่ถูกกำจัด
ที่นี่ไม่ต้องใช้เน็ตแล้วละครับ แค่กดดาวน์โหลดก็พอแล้วครับ เวลาเล่นออกจากบ้านหรือที่สวนสาธารณะต่างๆนะครับ
เดี๋ยวสิ
อ่าโอเค จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ